เฮทั่วไทยรัฐเริ่มแจก วันที่ 15 มกราคมนี้เป็นต้นไป คนกลุ่มนี้เตรียมรับเลย คุณได้ไหมฟังด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เกษตรกรเฮ สปก.เตรียมมอบโฉนดเพื่อการเกษตร พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 15 มกราคม 2567 นี้ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.เตรียมคิกออฟมอบโฉนดเพื่อการเกษตร พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 15 มกราคม 2567 นโยบายดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการแถลงนโยบายของรัฐบาล เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ที่มุ่งเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ซึ่งจะให้เกษตรกรได้รับสิทธิประโยชน์ ดังนี้ 1. เปลี่ยนมือได้หรือโอนสิทธิได้ โดยสามารถโอนคืนสปก.ได้ โดยโอนคืนให้สปก.ทั้งแปลงหรือบางส่วนได้ สามารถได้รับค่าชดเชยได้ และหากเกษตรกรไม่ประสงค์ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สามารถสละสิทธิให้เกษตรกรอื่นที่มีคุณสมบัติตามกำหนดได้ 2. เพิ่มวงเงินสินเชื่อการเข้าถึงแหล่งทุนใหม่ และสามารถเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ โดยขยายวงเงินสินเชื่อให้กับเกษตรกรที่ขอกู้กับธกส.สามารถใช้ไม้มีค่าที่ปลูกบนที่ดินค้ำประกันสินเชื่อให้เต็มวงเงิน 100% และสามารถขอสินเชื่อนโยบายจากกองทุน สปก.เต็มวงเงิน ตามราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ 3. ใช้ค้ำประกันตัวบุคคลดังนี้ เป็นหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งที่สามารถค้ำประกันตัวบุคคลทั้งในชั้นสอบสวนและชั้นศาล โดยความร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 4. สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มทรัพย์สินได้ โดยส่งเสริมการปลูกไม้มีค่า 10 ต้นต่อไร่ สามารถใช้ต้นไม้ค้ำประกันสินเชื่อ หรือโฉนดต้นไม้ และขายคาร์บอนเครดิตโดยความร่วมมือกับกรมป่าไม้ ธกส.และอบก. 5. ส่งเสริมและพัฒนาจากรัฐในด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ซึ่งมีการทำ MOU 16 หน่วยงาน ด้านการพัฒนาอาชีพและรับเงินชดเชยหรือเยียวยาภัยพิบัติ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ